<laughs> อุ๊ยกางเกงก็หลวมมากอ่ะ My God กางเกงตัวใหญ่แฮงไอ้สติ๊กโอเค ขอบคุณค่ะ
Yes, thank you.
Thank you.
Here our one staff, they can speak Thai well,
Yeah?
Mister Tom. <laughs> Yes, but actually when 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 he's speaking with you about uh, you booking the car going to Poipet,
Ah, you can speak Thai. Uh-huh.
and then I told him you should speak Thai to the guest so they are nationality from Thailand, and then he was like, oh yes, he can speak.
Ah, okay. <laughs> Nice.
<laughs>
I know that.
Because he was always joking with staff like when we speak in Khmer something, and then he always speak alone in Thai, so like that, and then what what
Uh, uh. <laughs> Nice, nice.
<laughs> and then we try like uh, we he teach us like one one Thai language like Dai Yen Yen.
ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะ That's nice.
<laughs> Yes.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you. ใจเย็นโอเค ผู้จัดการที่นี่สอนสอนให้อ่าพนักงานเขานะคะ พูดไทยนะคะใจเย็นๆแล้วจะอ้าวเสียบติดกันแบบอ่าไอสติ๊กใจเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้นางบียังอยู่ที่กัมพูชาอยู่นะคะมุเจ้าค่ะ
ไอ้คือสิซื้อนี่เด้อ
อืม เดี๋ยวนางบีเสียบไมค์ก่อนนะคะ โอเค ได้ยินเสียงบอวะนี่เสียบไมค์แล้วได้ยินเสียงไหมคะมุเจ้าค่ะ ได้ยินเสียงนางบีบออ่าให้โอเคนะคะ ทุกคนค่ะ เออ ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ กางเกงหลวมมากนะคะมุเจ้าค่ะ กางเกง เพราะว่าอันเอวนางบีแค่ยี่สิบสี่แต่ว่าได้
กว่านางบีอยู่กับเฮีย
ได้ได้กางเกงเอวยี่สิบแปดมาค่ะได้กางเกงเอวยี่สิบแปดเพราะว่า
กางเกงใหญ่มาก
นางบีมาแบบว่ามาแบบบ่ได้ตั้งใจนะว่าจะเอาเนี่ยกางเกงหลวมแบบจนสีใส่ขึ้นฮอดนมได้อย่างซี่แหมชัดอยู่นะคะ
บวม รวม
ตอนนี้ชัดอยู่ใช่ไหมชัดอยู่แม่นบ่นางบีอาจจะมองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์เท่าไหร่นะคะเพราะว่า
มึงสิกินอิหยัง
มันอยู่ข้างใต้นี่ค่ะพระเจ้าค่ะ
มากูสิเฮ็ดกาแฟให้มึง
โอเคนะคะ เอาไปไอสติ๊กเอามาเดี๋ยวนางบีทำเอง you ต้องนั่งทั้งที so can see a little bit and later ไอสติ๊กนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนางบีนะคะพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวให้เห็นไอสติ๊กนิดนึงนางบีไม่ได้ค่ะตั้งกล้องมา say hi
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
โอเค
ใจเย็นๆ
จะเห็นเห็น
ใจเย็นๆ
โอเค มาค่ะ
มึงอยากกูกูนั่งอยู่พู้นบ่
Yeah
But how?
อ่ะเดี๋ยวนางบีกำลังมาทานอาหารเช้านะคะมื้อเจ้าขากำลังมาทานอาหารเช้านะคะ แต่ก็ยังรออาหารเช้าอยู่เด้อค่ะเด้อตอนนี้อยู่ที่โรงแรมที่
Move your stuff.
เสียมเรียบนะคะ อยู่ที่อันกัมพูชาเด้อค่ะเด้อ
So I will eat there บ่
ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคือบ่มีผู้ใดทักทายมาแหน่เว้ากันแหน่ก็ได้แหละค่ะเว้ากันแหน่ก็ได้ ผม ผมไม่ ผมสระแล้วก็บ่ได้เป่าอ่ะเมื่อคืนนี้นะคะพระเจ้าค่ะ เป่าเป่าแบบลวกๆจั่งซี้แหมเพราะว่าปลั๊กมันบ่ค่อยดีเนาะนางบีก็เลยแบบว่า นางบีก็เลยแบบว่าบ่ได้อิหยังหลายอะค่ะมื้อเจ้าค่ะลวกๆนะคะเอาไอ้สติ๊กดูพี่ค่ะกำลังจะชงกาแฟนางบีนะคะ
บ่เห็นกู
ขอน้ำร้อนเขาที่นี่ค่ะ
เบิ่งหน้ากู
ขอน้ำร้อนที่นี่นะคะมื้อเจ้าค่ะแล้วก็เอากาแฟของเจ้าของมาชงเดี๋ยวนางบีขยับโอเค นิดหน่อยนะคะจั่งซี้กางเกงหลวมมากทุกคน เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะ
มึงไป มึงไป shopping mall บ่
เป็นยังไง มันไม่มี shopping mall ที่นี่มันมีเมื่อวานนี้นางบีไปนะคะ แล้วห้างก็ โอ๊ยบอกเลยค่ะว่า มันน่าจะน่าจะโดนพิษโควิดเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่โควิด อันนี้นางบีไม่ได้มาที่นี่กี่ปีแล้วอะสามสี่ปีแล้วอะมื้อเจ้าค่ะ
มึงมึงบอกมี shopping mall but บ่มีร้าน
มันไม่มีร้านเปิดอ้ายร้านมันบ่ค่อยเปิด
มีอิหยังบ่มีอิหยังบ่
บ่มีอิหยังเลยไปได้กางเกงในมาโตหนึ่งเมื่อวานนี้อันนี้นะคะ คือกาแฟนางบีที่นางบีจะต้องกินทุกเช้านะคะ นอนหลับดีฝนไม่ได้ตกนะคะ ตอนนี้เขาเป็นเสียงเขาเปิดน้ำตกค่ะ เป็นเสียงเขาเปิดน้ำตกค่ะ ทุกคนค่ะบ่ได้บ่แม่นฝนตก มากันสองคนกับไอ้สติ๊กจ้ะมากันสองคนกับคุณสติ๊กนะคะ
คุณสติ๊ก
อืมมื้อนี้
คุณผัว
มื้อนี้เว้าดี เอิ้นไอ้สติ๊กว่าคุณสติ๊ก
มื้อนี้บ่ดี มื้อนี้บ่ด่าผัว
บ่ด่า
มื้อนี้มึงสิเฮ็ดอิหยังกับกู
นักท่องเที่ยวที่นู่นเยอะไหมคะ ไม่ค่อยเยอะนะคะเท่าที่
มื้อนี้มึงสิเฮ็ดอิหยังกับกู
บ่เฮ็ดอิหยังดอก เท่าที่ดูนะคะ ก็ไม่ไม่เท่าไรนะคะ ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไร
กูสิไปนวด
หรืออาจจะบ่แม่นว่ามันเป็นเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะคะ อาจจะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ นักท่องเที่ยวก็เลยอาจจะไม่เยอะหรือเปล่านะคะมื้อเจ้าค่ะ หรือนางวีอาจจะพักอยู่ไม่ใช่ในในในศูนย์กลางเลยจั่งซี้นะคะ ก็คือห่างจากตัวเมืองประมาณสองกิโลเมตรจั่งซี้นะอืม ใน center เลยจั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าที่นี่เป็นที่พักประจำของนางบีนางบีกับไอสติ๊กชอบอยู่นี่นะคะ ชอบที่นี่นางบีว่ามันเงียบดีแล้วก็ห้องเขาค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ อาหารก็ถูกปาก แล้วก็เอ่อพนักงานก็บริการดีจั่งซี้นะคะนางบีมาที่นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สาม three times yeah we been here
อือฮึ
นั่นบ่
Maybe สามเทื่อ
สามเทื่อนะคะ ประมาณสามครั้งนะคะแม่นค่ะ
สามสี่เทื่อ สามสี่เทื่อ สามสี่เทื่อ
เพิ่งกินกาแฟนางบีขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะละเอียด
นะ มึงหอมมาก
หอมบ่
มึงหอมมาก
ไอสติ๊กบอกว่านางบีหอมหลายว่าซั่น
มื้อนี้กูอยากไปนวดเด้
ไปทางไหนได้บ้างคะ มาได้ทุกทางเลยค่ะ
กูอยากมึงนวดกู
ทางเครื่องบินนะคะ ทางเรือบ่ ทางเรือก็ไปเข้าที่ศรีหนุวิลล์นะคะ ทางด่าน ส่วนนางบีเดินข้ามมาทางบ้านนางบีค่ะ
อือฮึ
นางบีเดินข้ามมาทางบ้านนางบีนะคะ
ไม่เป็นไรอ่า
Yeah, ได้ค่ะ
It's okay.
You can put there.
<laughs> I speak Thai with you now. <laughs>
She cannot speak Thai เด้
I I know.
เออ ไอ สติ๊กนี่ก็ได้
I I forgot.
ส่วนนางบีข้ามมาทางบ้านนางบีค่ะบ้านนางบีห่างจากชายแดนนะคะ
Thank you.
สามสิบ กิโลนะคะ นางบีก็เลยเข้ามาจากทางบ้านค่ะ กินกาแฟนางบีนะคะเมื่อเจ้าค่ะ กาแฟบีซี่ดีที่สุดค่ะ แสบก็แสบ จอยก็จอย อืม นางบีเข้ามาทางบ้านนางบีนะคะ ป๊าดกางเกง กางเกงนี่ตัวใหญ่มากทุกคน นางบีจะให้ดู เอาไหม เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง มูเจ้า กางเกงนี่คือ แคฟูเด นี่ค่ะ กางเกง เดี๋ยวกันเด้อ ให้เบิ่งกางเกงก่อน
กางเกงใหญ่ไหม
ถ้าเกิดว่า
Oversize.
ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้านางบีจะให้มันแบบพอดีตัวจริงๆ <laughs>
Yes, yes, please. Thank you.
ให้มันอันนี้พอดีอีหลีมันต้องจังซี่นะ
Thank you.
กางเกงตัวใหญ่คนตัวน้อยเนาะ เออ ไม่ได้รถมาเองค่ะ ไม่ได้รถมาเองนะคะ ที่กัมพูชาหนาวหรือยังคะ ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกับเมืองไทยเลยค่ะ อยู่นี่ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม อาหาร <laughs> เนาะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอาหารนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ บ่ได้แตกต่างอย่างจากเมืองไทยหลายเลยค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ สภาพอากาศก็เหมือนกันเบิด เลยค่ะเอื้อย
Thank you.
เออ <laughs> เช้านี้สติ๊กโดนนางบีด่าหรือยังคะ บ่จ้ะเอื้อย นางบีกินกาแฟก่อนนะคะ วันนี้นางบีสั่ง signature soup ของที่นี่มานะคะ signature soup นะคะ เป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาอะเนาะ หันแต่ว่าเขาเอิ้น เขาบ่ได้เอิ้นก๋วยเตี๋ยวส่ำนั้นแหละค่ะ
สติ๊กกินข้าวเด้อ
กินกินข้าวก็กินอ้าย
กินฝรั่งปัง
อ่ะมันเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ แต่ว่าเคี่ยวผืดด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮานั่นแหละค่ะมื้อเจ้าขาอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ ไอ้สติ๊กกินอีหยังคะ
ฝรั่งปัง
ฝรั่งปังไอ้สติ๊กกินฝรั่งปัง ตัวนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ด่านที่นางบีมาเหรอคะ โดนนะคะ มือไปโดนค่ะ ด่านที่นางบีมานะคะ ชื่อว่าด่านช่องจอม ช่องจอมค่ะพี่ ด่านโอเสม็ดนะคะ ผ่านช่องจอม อืมกินโกโก้นางบีน้ำหนักลดไปแล้วแปดกิโลจากพี่พี่เทียนไขขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อเอื้อยเด้อขอบคุณค่ะสำหรับรีวิวดีๆ ขอบคุณจ้า เดี๋ยวนางบีกินไปน้ำเว้าไปน้ำเนาะเจ้าเนาะคอมเมนต์ข้างล่างสุดนางบีมองไม่เห็นเด้อเพราะว่า มันอยู่ตะลุมจ้ะ อันนี้อะไรอ่ะ ใส่ไปก่อนบ่รู้อีหยังล่ะกูใส่ไปก่อน เขาบอกว่าเป็น signature ซุปของที่นี่นะคะ ของร้านอาหารนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นกินก่อนนะคะ กาแฟนางบีค่ะ
มึงหูบ่กูชอบกินขนมปังเด้
พูดภาษาเขมรได้ไหมคะบอค่ะอหย่างอาย
ชอบกินขนมปัง
ชอบกินขนมปัง เออ กิน เสียงไอ้สติ๊กกินยำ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 อยู่เด้อมื้อเจ้าเด้อ ได้ยินเสียงไอ้สติ๊กกินบ่สติ๊กก็จะกินเสียงแบบยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับ
แซ่บเด้
หืม
แซ่บเด้
แซ่บเดียวว่าซั่น
อันนี้ชื่ออะไรภาษาไทย The butter
หืม
butter
Butter
อืม
is called เนย
เนย
อืม น่ารักของคุณบีคุณสติ๊กชอบมาก พระเจ้าอวยพรนะคะ ขอบคุณนะคะ แก้วแรกทานกาแฟไปแล้วนะ ตอนนี้โกโก้ร้อนแก้วที่สองค่ะบอส <laughs> อย่ากินหลายเด้อมันสิแตกมันสิจ่อย
Can you give me tissue next to you, please?
เอาอาย
ขอบคุณเด้อให้ฮักเมียเด้อ
เสียงขาดขาดหายหายบ่เอื้อยหนูบ่ฮู้คือกัน อาจจะเป็นเพราะสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมอะพี่หรือว่าจั่งใด อืม
แซ่บบ่
แซ่บอย่าว่าไปเด้อ รสชาติดีนะเนี่ย
อันนี้ คือเจ้าคืออยู่บ้านบ่ คืออยู่เมืองไทยบ่
แซ่บ อืม
Okay, thank you.
อืม thank you. อย่าทำเป็นเล่นนะคะ อร่อยนะคะเนี่ย เส้นเขาก็เป็นคล้ายๆแบบเส้นเล็กนั่นแหละค่ะ เส้นเล็กนะคะ มันมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นเนื้อนะคะมื้อเจ้าค่ะ จะเป็นเนื้อ
อืม เป็นไก่สวยมาก
อิหยัง
ไก่ Egg
ไข่หยังจั่งซั้น
Benedict.
เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะไข่
บ่ฮู้ There's some sauce over it. มึงฮักกู
วะ
เบิ่งคอมเมนต์เด้ มี
บ่มีคอมเมนต์
มี
บ่มีผู้ใดเว้านำ
พี จี ราปา จันตอมหัวเอียง
I answer แล้ว
โอเค
อร่อยนะคะมื้อเจ้าค่ะ เห็นได้ว่า
กูอยากไปทั่วโลกกับเมียกู
อยากไปทั่วโลกกับเมีย
อืม
เป็นหยัง
ฮักเมีย
ฮักก็อยู่บ้านก็ได้เดะล่ะ
อยากอยากอยากเห็นทั่วโลกกับเมียกู
แต่กูสิมีลูกแล้ว
หืม
บัดกูสิมีลูกแล้ว
อืม กูสิไปทั่วโลกกับลูก
บ่ได้ดอก
Yes ได้ Oh my god แซ่บมากนี่ กับฝรั่งปัง
เดี๋ยวนี้กัมพูชาเจริญมาก ยังบีบอกเลยค่ะว่า ถนนหนทางเขาดีมาก
ว่าดีมั้ง
ดีมาก
อิหยัง
The road The road here
เด้ เออ บ่มีหู
ไม่มีรู
คือเมืองใด คือเมืองมึงมีหูหลายเด้
อืม
Yeah.
ถนนหนทางเขาไม่มีรูไม่มีหลุมเลยค่ะทุกคน
But actually อยู่ อยู่กรุงเทพบ่มีหูหลายดอย
เออ
อยู่อีสานมีหูหลาย
อืม ไม่ค่อยมีหลุมมีรูนะคะมุเจ้าขา สำหรับทางที่เขาแบบว่าอยู่ในนี่นะ โหแบบ แล้วเป็นถนนแปดเลน แปด แปดหรือหก แปดหรือหกเลน ฝนไม่ตกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะนางบีจะไปทำ วอล์ก เบาๆ สักประมาณสองนาทีกับไอ้สติ๊ก
หืม
สิไปเฮ็ดวิดีโอวอล์ก
อยู่ไส
นี่แหละในเมืองเขานี่เลย
อยู่มั้ง
ฮะ พี่สมสุขบอก บ่อนคาสิโนก็เยอะ
มีเยอะมาก
บ่อนคาสิโนก็จะมีแค่รอบๆ ตามตะเข็บชายแดน ในตัวเมืองนะคะ เข้ามา ไม่มีนะคะ คาสิโนไม่มีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเล่นนะคะ ก็ต้องไปตามตะเข็บชายแดนค่ะ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นตะเข็บชายแดนที่อรัญญประเทศนะคะ
อิหยัง
สระแก้ว ปอยเปตนั่นแหละค่ะ นะคะ แล้วก็ ทางเมืองบาบาดาเหรอ หรือว่าบาอะไรอะ ทางเวียดนาม ตะเข็บชายแดนทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ ที่สีหนุวิลค่ะ นะคะ บ่อนคาสิโนเยอะ แต่ว่าก็มี มี มีแค่เป็น เป็น เป็น เป็นจุดนะคะ ไม่ใช่ว่ามีทั้งประเทศ ไม่ใช่ค่ะ บ่แม่นจ้ะ
อืมคาสิโนใหญ่มาก มีเยอะ
She said have a lot of casino and I explained to her
อืม
it's only in the border side.
อืม
ในเมืองไม่มี นะคะ ในเมืองไม่มีคาสิโนนะคะ อย่างที่นางบีอยู่นะคะ นางบีอยู่ที่ตัวเสียมเรียบนะคะ อยู่ๆบอกอ๋อโอเคไปคาสิโนในนี้ไม่มีนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นก็ต้องขับรถไปที่ตาม ตามตะเข็บชายแดน นะคะ ที่มันเป็นด่านแถวๆนั้นค่ะ ไปแต่ละ ไปแต่ละจุดแต่ละด่าน โอ้ย เลือกเล่นเอาค่ะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรคะ โปรโมชั่นช่วงนี้ยังบ่มีจ้า
อิ่ม
อืม น้ำเข้าท่วมบ้าน น้ำท่วมอยู่นี่นะคะมุเจ้าขาไม่แพ้เมืองไทยเลยค่ะ
เบิ่งหน้ากูกูตัดมวยกูมีหน้าจังซี่
อืม
มึงบอกกูตัดมวยนะกูชอบน้ำกูมีมวยเด้
อืม
มึงชอบหน้ากูบ่มีมวย
แม่น
นี่ไง
รอ
คือเด็กน้อยคือลูก
หือ
คือเด็กน้อยบ่
ไปเที่ยวต่างประเทศ
แล้วคือผู้เบาซ้ำน้อยบ่
อยากดูไปสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญๆของเขามากกว่าค่ะ <chuckles>
มึงชอบกูเป็นคือผู้เบาซ้ำน้อยบ่
แม่นๆ พูดถึงว่าที่นี่นะคะ นางบีเองก็ไปมาทุกที่แล้วนะคะ ที่เสียมเรียบเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวที่นี่นะคะ แต่ครั้งนี้นางบีไม่ไปนครวัดนครธมนะคะ เพราะว่าไปไปบ่อยมากนะคะมุเจ้าขาน่าจะไปเป็นสิบครั้งได้แล้ว เออ บัดนี้มันร้อน มันร้อนค่ะ นางบีก็เลยไม่ไป อืม จ้ะ นครวัดนครธม มันร้อน ก็เลยบ่ไป อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไปมาเป็นสิบๆเที่ยวแล้วแหละ
บ่ไปไส
อังกอร์วัด
ไปแล้ว
ไปแล้ว I go so often เด้ ไอ้สติ๊กไปจักเทื่อ
ลืม
สอง
สองเทื่อ
สาม
สอง
สองสามเทื่อ about three
I think so.
อืม you go with me one go with friend one and after that we go around one more time.
Maybe.
อืม แถวนี้น้ำท่วมทุกคนค่ะนางบีเห็นแล้วแบบ ทุ่งข้าวขนาดเป็นทะเลไปเลยอะ อืม ท่วมคือกันค่ะ
อาหารเช้าดีมากเด้
อืมอาหารเช้าดีมากอาสติ๊กบอก กินบ่เบิดซ้ำเนี่ย สาวใต้สะใภ้กัมพูชา สวัสดีค่ะ น้ำท่วมเยอะนะคะ น้ำท่วมเยอะอยู่นะกัมพูชา แบบโอ้โห มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำเป็นทะเลเลยอะ She asked if over here is น้ำหลายบ่
หืม
The water
มี
หลายบ่
หลาย
หลายมาก
คือทะเล
คือทะเลเลย พอกินบ่เบิด <laughs>
มึงจะกินไก่
สิกินไข่ขอกินไข่สองฟอง
อันนี้ไก่หำ
ไม่ใช่ไข่หำอันนี้เป็นไข่
ไก่ไก่
ไข่ไก่ อันนี้จะช่วยเพิ่มโปรตีน
ไข่ดาว หืม
ช่วยเพิ่มโปรตีนอันนี้มีโปรตีนบ่เนี่ยไข่สักสองฟองมีโปรตีนกี่กรัม
สิบกรัม
สิบกรัมเลยเหรอทำไมมันเยอะจังอ่ะ
Yeah. เยอะ
ไข่สองฟองโปรตีนสิบกรัม
Yes.
So I can eat หนึ่งร้อยกรัมโปรตีน
ยี่สิบไก่ <laughs> My God แรงมากยี่สิบยี่สิบไก่ยี่สิบไก่
ดีป่ะล่ะ ไข่ยี่สิบฟอง โอ้ยกินยังไงเนี่ยไอสติ๊ก ซอส มาโรยใส่
ใส่อยู่ปากหนึ่งตัว
หูแล้วแต่ว่ามันสิยกขึ้นบ่ได้
เอาปากใหญ่ๆกัด เออ เรียบร้อยดี กัด นี่
อืม
นี่นี่
อืม
มึงชอบบ่
อืม
กูชอบไก่ดาวบ่สุกหลายจังซี่
เอาไป
No อิ่มแล้วมึงกิน
บ่
มึงกิน
บ่เอา ได้กินกาแฟพอแล้ว เที่ยวให้สนุกนะคะน้องบีพี่เมล่า ไปมาแล้วสี่เที่ยวสนุกกับธรรมชาติเขาจานเนาะเอ้ยเนาะ นางบีก็ชอบนะคะจริงๆค่ะ นาบ้านคุณบีเสียหายไหมคะไม่ค่ะเอื้อยนาบ้านของนางบี ปกติมากเลยค่ะไอสติ๊กเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจำได้หมดเลยคำนวณกี่แคลอรี่ได้ จริงอันนี้ต้องยอมเขานะคะไอสติ๊ก หู้ดีหู้หลายแฮง น้ำแตงโมธรรมชาติ
ไอ้สิอยู่บ่กินนม
บอก
I will drink all.
It's natural.
Hmm?
ดีมาก
Yeah, that's why it's like that.
Yeah, no sugar. ไม่มี
น้ำตาล
ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีน้ำนะคะมื้อเจ้าค่ะนี่เป็นน้ำแตงโมปั่นแบบเป็นน้ำโมน้ำแตงโมสกัดใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะน้ำแตงโมคั้นนะคะแบบคั้นจริงๆเลยค่ะอืมดีมากเลยนะคะ
สิกินน้ำสับปะรด
อ่ะน้ำแตงโมชิมมั้ง
มึงอยากกินสับปะรด
ชิมมั้งชิมมั้งโอ้น้ำสับปะรด fresh มากชอบทั้งสองมากๆคุณปุกกี้ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ออกไปนะคะท่องโลกกว้างกันค่ะไอสติ๊กไม่ต้องออกไปซ่าอะไรดอกน้องบีขี้คาน
บ่ต้อง what?
Have to leave early there.
Today? Give you sign.
Leave the hotel.
บ่
Go in the city, I mean.
มึงขี้คร้าน
When it take longer I ขี้คร้านนะบ่อยากไป เข้าใจปะ
อืม
ค่าครองชีพสูงมากที่ไหนคะพี่สมสุขอยู่ใส่ใจใหญ่ค่าครองชีพสูงมากกาแฟน้องบี
กาแฟนางบีแซ่บบ่
แซ่บหลาย <laughs> กินไหม
อิ่มไอลืมมึงอยากไปมั้ง
เบิ่งเสื้อมึงไง
กูรู้แล้ว
ว่าได้รีดไอสติ๊ก
Yeah.
จำนี่แหละค่ะมือเจ้าค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่